มาเซนถึงเวลาที่เราจะเลือกชื่อละ
ว่าโจ
ตามที่เราบอกคลิปที่แล้ว
ถ้าคนดูตั้งให้
ชื่อแรกนะซีนิเซน
อืมมันคืออะไรมันคล้ายๆซีวิกอะ
ฮะ
ข้าม
เอาเอาความหมายว่าเกิดใหม่เป็นสุดยอด
ไม่เอามันเวอร์ไปครับแต่ไม่แจ้งครับ
ที่หงตั้งให้เซนติเมตร
โหเอาเหอะอันนั้นข้ามเลยครับ
เซนติเมตรโตมาเป็นเมตรไงไม่เอา
ไม่เอา
โตมาปุ๊บเป็นกิโลเมตรนี่ไม่เอา
ไปกิโลไหมอยู่เดิมๆไม่ดีกว่านี้
ต่อไปนะเซนเซอร์เพราะว่า character น้องดูซื่อๆเซอร์ๆไม่มีพิษภัย
ไม่ค่อยชอบ
เซนเซน
ข้ามเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ตั้งทำไมตั้งอาเซนอย่างเดียวก็ดีแล้ว
แต่อันนี้เฮียตั้งให้นะ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็ได้อยู่ครับ
อะไรวะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อันนี้อ๋อเซนเซนน่ะชื่อเพราะมากครับ
ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่จ่ายเซ็นไว้ก่อน
มันคืออะไร
อะไรนะโค้ชเมื่อกี้โค้ชบอกว่าอะไรนะ
อยากให้หนูอะชื่อ เอ เค เอ ว่าเซนิสึเพราะเซนิสึมันเร็วแรงและหนูอะกำลังมาแรง
เออ รู้จักไหม อ่ะไปไปไปไม่เคยดูอ่ะ
ดับ
ไม่เคยครับ
โอเคมาอันนี้หกพันใจคุณเซน
โอ้แต่ชื่อเรียกเป็น
คุณเซน เฮ้ย
มันไม่ใช่ชื่อเขา
ยังกูตั้งให้รู้จักยังกูไหม
รู้จักครับ
ยังกูร้องเพลงอะไร
ชิมชิมชิม
ยังกูบอกว่า เอ เค เอ ยังเด็ก
ยังเด็ก
ได้ไหม
ก็ได้อยู่นะก็ยังมีหลายคนนะยังโอมยังกูยังเก
สรุปแล้วชื่ออะไร
สวัสดีครับผมเซนโอเคยังเด็กครับผม
น้องแก้มรู้จักไหม
หนูเพิ่งดูคลิปเลย แล้วให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
เอาอีกแล้ว
แคบหมูแคบหมี่แคบมาดูหน่อย
สรุปชื่ออะไร
ยังเด็กครับผม
ยังเด็กไม่เปลี่ยนนะเดโมเราได้แล้วเดี๋ยวเราไปอัด
ว่าเจ้า